คนออกให้คนที่อยู่ข้างหลังขยับเข้าตามไปตามไปเรื่อยๆเด้อ ห้าถึงเจ็ดนาทีนี่แหละชุดเนี้ยแต่ชุดนี้ให้นั่งสามชั่วโมง นั่งนานเลยน้องแม่น้องมันจะใส่หนูแม่ ฮะ อยู่บ้านนี่แหละเขาก็ได้มาน้องเพิ่น ถ้าลูกอยากเข่าอยู่ถ้าอยากอยู่ <laughs> เอา พี่น้องสปปลาวก็มาเยอะนะวันนี้พี่น้องชาวต่างชาติมากันเยอะ ส่วนมากที่นั่ง อยู่มุมนั้นจะ มาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเวียดนาม ออสเตรเลียนะโอ้โหเนี่ยเห็นไหม นะยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องนะครับ นะก็ หลวงปู่ท่านก็เมตตาลูกศิษย์ลูกหานี่แหละนะ เขาบอกว่าวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันหยุดหลวงปู่ก็เขาประกาศมาแล้วสามปีแต่ผมไม่เคยเห็นหลวงปู่หยุดแม้แต่วันเดียวเลยก็ออกมาเหมือนเดิม มาหาลูกศิษย์เหมือนเดิมนะจันทร์อังคารพุธถึงศุกร์อาทิตย์เหมือนเดิม นะไม่มีวันหยุดเลยนะ นี่ความเมตตาของท่านไม่มีประมาณ นะครับ นะ ก็ เป็นบุญที่พวกเราได้ ได้เห็น นะ เหลือองค์เดียวองค์สุดท้ายเอาใครจะเอารีบมาเอาเด้อนี่เดี๋ยวผมดูเลขก่อน เก้าเจ็ดหนึ่งแปด ใครจะเอาองค์นี้มาเอาเด้อเหลืออยู่องค์เดียวที่เอาเหรอโอเค เออเออเออเอาเลยหมดแล้วนะ ผมยังไม่เดินไปประกาศที่อื่นเลยหมดแล้วเอาโอเคหนึ่งแปดลงท้ายที่สวยมาก
จะเป็น
นะ
พระบูชานะคะ
หนึ่งหมายถึง
เป็นพระบูชา
หมายถึงดีที่สุด แปดหมายถึงซิ่วซิ่วคือรวย
พระบูชาที่มีรอยจารมือหลวงปู่
หนึ่งแปดเนี่ย รวยที่สุดนะ
กลับแล้วเหรอคะแม่ได้กล้วยมาแล้ว
ก็มา ติดไปแล้วเนี่ยนะน้องเขาเอาแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมพูดความหมายเรื่องหนึ่งแปดให้ฟังอยู่
เมื่อกี้พาไปกราบหลวงปู่ใกล้ๆนะคะพี่
นะเป็นความหมายที่ดีมาก
เดี๋ยวรอส่งหลวงปู่กันนะ
นะครับ อ่าไม่ได้บอกหวยเรื่องบอกพูดเรื่องเลข เออพูดเรื่องเลขให้ฟังว่าเป็นเลขประจำองค์ บางคนนี่จดใหญ่เลยข้างหลังนี่จดอย่างเดียวเลย
พ่อได้เลขโคดแดงเนาะโอ้สามหลัก
อ่า
เอออ่ะ
ตัวนี้
แปดห้าเก้าครับ
ขอให้โชคดีเด้อกลับบ้านไปขอให้เป็นเศรษฐีขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกคน
โอ้ ไม่ใช่อันแล้วบ่ ใช่อันแล้วบ่
ครับ
นะ
แปดห้าเนี่ย
เออ
แปดห้าเก้าครับ
เออแปดห้ากับเก้าห้าเนี่ยอันตลอดเลยนะ
สาธุสาธุนะ เอาใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายก่อน
เฮ้ยนี่เลขสวยนะ
แชร์เลยฮะถ่ายกันเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชุด วี ไอ พี จะได้เข้าทีเนี้ย นะ ทำไมถึงบอกว่า วี ไอ พี รู้ไหมหลวงปู่เสกกล้วยเสกส้มเสกขนมเสกทุเรียนเอาไว้ให้เราเยอะเลยชุดนี้นะเฉพาะชุดนี้นะ เยอะเลยก็เลยเรียกเป็น วี ไอ พี เออโอ้ยหลานน้อยไปที่ทางไหนเหรอเนี่ย นะเอาหลานน้อยเขาก็เขาก่อนใส่ดอกแม่เนาะเออมามามาให้เขาก่อนฐานะที่มีเด็กหน่อย เด็กไงอดเอาเขาก่อนเด็กไง ประมาณตอนท้องรอบนึง เออขอพรแต่อยู่ในท้องตัวนี้เอา
วันนี้หลวงปู่ไม่ได้ไปกิจนิมนต์นะพี่
เด็กน้อยเข้าก่อนโอ้ฮ้อน อืม
โอ้
เจ้าหน้าที่ธรรมอุทยานหรือว่าวัดสวนธรรมเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้ทานอาหารเช้านะนี่ดูหุ่นน้องๆเนี่ยเห็นไหม ตอนมาเจ็ดสิบกว่าโลตอนนี้เหลือ ห้าสิบ ไปอยากจอยมาอยู่วัดเด้อ อ่าถ้าใส่เสร็จแล้วก็วนออกนะพี่จ๋าวนออกเด้อเอา วี ไอ พี เราลุกยืนยืดแข้งยืดสายก่อนยืดเส้นยืดสายก่อนแม่จ๋าพี่จ๋าลุกก่อน นะ เออผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินนะใจเย็นนะพี่เด้อใจเย็นคนสวยคุณพี่คนสวยใจเย็นก่อน นะเออ นะ เออ ไม่ใช่อะไรหรอกผมดูหน้าแล้วมีแต่สิบหกสิบเจ็ดกลัวขาเนี่ยลุกแล้วลุกแล้วเดินเลยเนี่ยจะนะจะสะดุด เออขาคนอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เออ จ้า เออชุดชุดนั้นก็ใกล้แล้วล่ะนะก็จะหมดแล้วหลังจากชุดนี้เข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ถ่ายรูปถวายปัจจัยขอพรหลังจากนั้นเราก็จะได้กราบลาพระรัตนตรัย นะครับส่งหลวงปู่เข้าพัก ใครจะรอรับอาหารตอนฉันเพลก็หลวงปู่จะทำอาหารให้ทานอีกนะเราก็รอรับเอาก็ได้
เดี๋ยวค่อยคุยกันพี่ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศที่แบบเสียวสันหลัง หลวงปู่ไม่ได้ไปกิจนิมนต์แล้วเด้อตอนนี้อยู่ในบรรยากาศที่เสียวสันหลัง
หลังจากหลวงปู่เข้าพักเสร็จจะมีพระลูกศิษย์มานั่งพรมน้ำมนต์ให้เคาะศีรษะให้แจกฝ้ายผูกแขนให้ทุกคนด้วยนะครับ นะก็ ถือว่าเป็นบุญของพวกเราจริงๆนะครับเอา
พระเดี๋ยวพระไป
ชุดแรกห้านาทีหมดไปแล้วสามนาทีครึ่งที่เหลือนาทีครึ่ง
ไม่ว่าปวดศีรษะค่ะพี่
กระชับเวลานิดนึง
แล้วคอยจะข้ามไปรถแล้ว
นะครับ
ไปไล่สดในรถเอา
หมดไปแล้วสามนาทีครึ่ง นะ เออ เออ เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีหลวงปู่แจกเงินขวัญถุงทุกค
พี่โยนเข้า
นสาธุดั
โยนเข้าบชวัดเลยเลยนะพี่
งๆถ้าเหลือจากนั้น
เดี๋ยวหนูจะ
เด็กถ้าเด็กไม่เยอะก็จะไปแจกผู้ใหญ่ตอนท้ายๆนั่นแหละ
โดนเรื่องภาษงภาษี
แจกชุด วี ไอ พี นี่แหละนะ เดี๋ยวชุดที่เข้าไปแล้วอย่ จะเข้ามาอีกเข้ามาได้นะ นะครับไม่ใช่ว่าห้ามนะคือชุดนี้เข้าไปเสร็จเราตามหลังเข้าไปเดี๋ยวหลวงปู่โยนพวงมาลัยอะไรให้เราถึงจะได้รับเอาเนาะเอาชุดแรกหมดเวลาแล้วนะพี่จ๋าเร็วนิดนึงเด้อเร็วนิดนึงเวลาหมดนะครับนะเพราะว่าตอนนี้รถสิบล้อเราสตาร์ทเครื่องรอกันเต็มเลย นะ
แม่เอาพานไปใส่หยัง แม่เอาพานไปใส่หยัง
เดี๋ยวรถเหยียบเนาะโอเค บางทีผมพูดเล่นก็ขออภัยเด้อนะสนุกสนานกันไม่เครียด นะ โอเค นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าพี่
จ้า
ตอนนี้ไม่สะดวกค่ะ
โอ้ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม โดยเฉพาะฝรั่งชาวเยอรมันห้อยเหรียญหลวงปู่เต็มคอทุกคนเลยแปลกมาก หลายสิบปีมานี้ผมไม่เคยเห็นนะฝรั่งห้อยเหรียญพระสงฆ์บ้านเราไม่ค่อยเห็นนะแต่ปีนี้เห็นเยอะมากนะครับ อ้าวเตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อแม่จ๋าเดินไปไวคุณพี่เดินไปไว
เพราะว่าช่วงนี้อันตรายเสียวสันหลังอยู่เนี่ยมองหน้ามองหลังอยู่เนี่ย มีหนูคนเดียวด้วยนะ
เดี๋ยวรถมาแล้วเอาเชิญเนี่ยเอาเชิญนะครับ ชุดนี้นั่งนานๆเด้อห้ามลุกเด้อชุดนี้ให้นั่งนานๆห้ามลุกนะ เออโอ้หลายอยู่ตัวนี้นะว่ากันหน่อยๆ อ่านั่งลงปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เอ่อน้องๆทหารเอาเอาบาตรมาหนึ่งลูกเอาบาตรมาแล้วยื่นต่อต่อ มาให้พี่เขาใครจะถวายปัจจัยหลวงปู่ใส่บาตรก็เอาปัจจัยออกมาแล้วก็อธิษฐานเด้อสาธุ ลูกหลาน เฮ็ดบุญไปเราขอให้เป็นมหาสะท้อน ขอให้เป็นมหาสะท้อนขอให้ย้อนกลับมาหาลูกหลานเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อก็อธิษฐานแล้วก็ยื่นใส่บาตรเด้อใส่บาตรถวาย อ่านะครับ เอออ่าท่านไหนจะ ท่านไหนจะถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็
ใส่เสื้อหุ้มเกาะ
ยื่นใส่บาตรนี่แหละ ผมนี่ก็ลาวเทียมไทยอยู่เรื่อยแหละผมกินข้าวเหนียว
พี่อ้อพี่อ้อ ใส่เสื้อหุ้มเกาะยังไง
ผสมข้าวเจ้า
มีแต่เขาจะไล่ออก ไล่ออกจากธรรมะ
โอเค อ่ะถ่ายรูปก่อนพี่ให้โอกาสถ่ายรูปสามนาทีนะครับ
เขาไล่ออกหลายวันแล้วนะพี่
หลังจากนั้นเราก็จะได้
วันที่พี่อ้อมาเขาก็ไล่ออกนะ
กราบลาพระรัตนตรัยที่อธิษฐานด้วยกันพวงมาลัยอธิษฐานด้วยกัน อธิษฐานนะพี่น้องมันจะเล่าพ่อเนี่ย ว่า สามสิบคน ปากโทษเครื่องประเทศตัวนี้นะมากๆหลายเลย พี่น้องทั้งเล่าสามสิบคน เออ เอา
ตื่นเต้นทุกไร
เดี๋ยวหลวงปู่จะย่างมานี่ล่ะหลวงปู่จะย่างมานี่ล่ะเดี๋ยวจะยื่นให้เพิ่นก็ได้เดี๋ยวพาลูกศิษย์เพิ่นจะรับแทน นะในลูกศิษย์เพิ่นจะรับเรายื่นให้หลวงปู่คือเก่านั่นล่ะ เนาะอธิษฐานไปก่อน อ่า เอาเดี๋ยวพี่น้องอย่าเพิ่งลุกเด้ออย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวหลวงปู่จะมีอะไรโยนให้อยู่อย่าเพิ่งลุก วี ไอ พี ผมบอกแล้วว่าให้นั่งนานๆสองทุ่มจังเมื่อพร้อมกันก็ผมก็ได้ตัว <laughs> อ่ะนะครับทุกท่านพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจเด้อทีเนี้ยนะครับเราจะได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันส่งหลวงปู่เข้าพักนะครับ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปี
เอ้ยเดี๋ยว
ขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนนะปู่เด้
ฮะ เออทาก่อนทาก่อนเดี๋ยวค่อยไปฮอดแล้วเจ้าจั่งไป
อ กลับบ้านไปขอให้ร่ำร่ำรวยรวย นะ นะครับมีพี่น้องชาวประเทศ ชาวอังกฤษนะครับเนาะ เอ่อก็จะไปต่อยมวยเพื่องานการกุศลนะลองบอกว่าขอพรจากหลวงปู่เนี่ยเด้อว่าสั่นฝรั่งครับปู่ ฝรั่งขอพรมาให้ตีมวยเก่งๆเด้อว่าสั่น อ่า
หลวงปู่ขำ
<laughs> ตีเถือก็ยังให้แตกว่าสั่นเพิ่นว่า อ่า
อันนี้หลวงปู่ไม่ได้ไปนะกิจนิมนต์นะ
อ่า เออเปล่าหลวงปู่มอบพวงมาลัยให้พระอาจารย์นั่นโยนแล้ว โยนแล้วเมื่อกี้นะครับเอามีกล้วยเด้อกล้วยหลวงปู่ท่านเสกเรียบร้อยเอารับเอา อ๋อ หลวงปู่ท่านเสกพวงมาลัยไว้ให้แล้วก็ให้โยนให้ลูกศิษย์เอาพระอาจารย์ทีนี้ กล้วย เออโยนโยนกล้วยให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับประทานนะครับได้นำไปเอาเตรียมตัวเด้อพวงมาลัยเจิบเนี่ยหลวงปู่ท่านเสกไปแล้วเจิบเอา
พี่ก้อยเดี๋ยวหนูหนูหนูใส่บาตรให้แล้วนะเดี๋ยวหนูโยนวิดีโอให้
เนี่ยลูกศิษย์ถวายเข้าไปท่านก็เสกไปให้ ระวังเล็บสวกตากันเด้อครับพวงมาลัยก็ได้ <laughs> เล็บยาวๆเป็นตะยานเลย <laughs> เออ พี่นุ่มมาสวกตานี่แปลว่าจังไหนภาษาคนไทยก็ได้ สวกก็แปลว่าสวกกันแหละ เออพี่น้องทั้งเล่านี่ฟังง่ายอยู่ดอก
หลวงปู่ยังไม่อยากเข้า
ภาษาบ้านเพิ่นเอา อ่าเอารับเอาเด้อ ใครได้กล้วยก็ขอให้ได้เงินแบบกล้วยๆเด้อเมื่อนี้เด้อ ระวังแต่หัวกับขางดังตัวนั้นล่ะ ขางดังนี่สำคัญครับครับ เอาโยนใกล้ๆหน่อยพระอาจารย์เนี่ยเสื้อขาวจะใกล้ๆเนี่ยโอ้ยเนาะ เออกับเสื้อขาวที่ได้ทุกคนอยู่ดอก อาจารย์สุขสันต์เพิ่นให้เสื้อขาวดีๆอยู่ดอกเพิ่น <laughs> เอาหยอกได้องค์เดียวนี้นะ <laughs> เนี่ยสีน้ำมนต์ใส่ผมกับเสือสีเงินผมก็ไม่ค่อยเปียก เสียขาวผมเปียกก็งูเอาพี่น้องนั่งลงนะทีนี้เดี๋ยวหลวงปู่จะลุกขึ้นแล้วก็เดินเนาะ
หลวงปู่จะพูดนะพี่
เดี๋ยวหลวงปู่สิพาหยังฟังกันนะเอา หลวงปู่สิพาหยังวะเนี่ย
อันเลขที่บอกก็บ่ฮู้
ครับ ขอพานหน่อย
เออ อันมื้อนี้ พิจารณาแบบพระเจ้าเก่งก็เฮาแล้วว่าจะไป ปลุกเสกเพิ่น
ครับผม
อ๋อ
เก่ง อันก็ พระนี่เชอีก
โอ้ย ครับ
พิจารณาเหมือนพระเจ้าเก่ง
ครับผม
ภาค ภาคใต้เพิ่นเก่งมัดเพิ่นน่ะ
โอ้ครับ
โอ้บ่ไหวบ่ไหวเลยว่านะ
เออ
ถอยถอย แต่ที่อยู่สันเพศอยู่นี่ล่ะ
ครับ ครับผม
ตามนั้น
บ่ไปหยุ่งนำพระเจ้าสั่งสอน
ครับ
พอใหญ่สูตรพอใหญ่วิสูตรพอใหญ่สูตรก็ได้
เออ
อันมื้อนี้พวกเขาบ่ออกเลยเออ
ครับอันพี่น้องทั้งเล่ามาได้หลายปูนี่แมนเบิร์ดนี่สามสิบคนเนี่ยนั่งอยู่มุมนี่ครับนี่
โอ้โอ้ย
แมนเบิร์ดนี่เอายกมือกันนะทั้งเล่าเอาคนน่ะป้าดเครื่องประเทศตัวนี้นะ เออเงินเล่าเป็นจะขึ้นมาครับปูปีนาเป็นตะแพงบ่
โอ้ยก็ที่เริ่มตะมกราสิล่ะ
ตะโมกะล่าเงินที่ขึ้นค่า
เออ
เงินเก็บ
พ่อหอดกลางเดือนเมษานี่พระเจ้าก็ลุงลุ่งเรื่อง
โอ้คำสาปของสีโคตร สลายแล้วเนาะบานเนาะหกเก้า
เออ
ครับ
สนุกขายเงินขายทองแห่เงินแห่ทอง
โอ้ ครับผม
แห่ต่างๆนี่พระเจ้าสิไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีก
โอ้ ครับ
อันทั้งไฟฟ้ากับอยู่น้ำหินก็เจ้าจะไปบรรจุให้เป็นไฟเลยบัดนี้บาด้นี้
โอ ทานหินหลายเนาะปู่เนาะอยู่เล่าเนาะ
เออ
ทานหิน
ก็จะเริ่มเมษาเป็นต้นไป
ครับผม
จะเริ่มลงเรื่อง
โอ้ประเทศลาว ไปซื้อเงินเก็บไปสะพ่อเฮานะ
อันอยู่ในห้องก็มีอยู่สามโลจะไปขายทั้งไหน
เงินเก็บ นับนับจนส้นเซ่ร่วมแล้วได้สี่หมื่น เอาดีคือเก่าน้องปูเนาะปีหน้ากันด้วยดอกพี่น้องทั้งเล่า
เออเออ
ครับ
อดอดทนไปก่อน
ครับผมอดทนไปน้อยเดียว
กินเฝอไปก่อน
กินเฟอมาสั่นผู้ว่า โอ้ดีใจนะพี่น้องทั้งเล่าเนาะ
เออมันขี้หลีจะรอกำลังหลายดิ
ครับ
โอ้หลายอีตัวเล่าเนี่ย
ครับ
สอนเขาเดียวก็ได้ มาหมกไหม ไข่ไข่ไข่
ครับ
สุดท้ายนี่ผู้ปรารถนาเงินอะไรเงินเด้อ
สาธ
ผู้ปุรารถนาทองอะไรทอง
สาธ
อยากได้รถก็ให้ได้รถ
ุ สาธ
อยากได้ที่ก็ให้ได้ที่
ุ สาธ
อยากุขายที่ก็ให้ได้ขายที่
สาธ
อยากุเป็นเศรษฐีแบบพี่นาพวกเรา
สาธุ โอ้มีแห้งเนาะว่าเนี่ยเนาะสาธุสาธุเอา มีชุด วี ไอ พี อย่าเพิ่งลุกเด้อนั่งนานๆเนี่ยมีบางคนอยากจะลุกแล้วเกินเนี่ยทำไมบอกมันเป็นชุด วี ไอ พี เนี่ยไม่ได้นั่งนาน อ่า จ้า สาธุ ครับครับ จะถวายพานนะ เป็นเด้อ เออ เออคุณสุภาพสตรีขันยื่นไปใส่มือพระโดยตรงเลยมันก็ดูว่าดี เออ เออเอาให้พี่กุ้งยื่นให้พี่กุ้งเด้ออธิษฐานแล้วยื่นให้พี่กุ้งนี่รอๆนี่แหละ
ไปไหนคะ
เออเอาให้หลวงปู่พระจับแจกเอา
อนุญาตเด้อ
เออเอาพี่น้องทั้งเล่าเด้อนี่เด้อลูกหลาน หลวงปู่เพิ่นกับมาจากอัตตปือพุ่นน่ะ บ้านเพิ่นมาจากอัตตปือพุ่นน่ะมาแต่ ก็ผมลืมแล้วว่านี่ยังอีกพวกนั้น
เออจับยายนี่ก็ได้นะ
เออ อัตตปือพุ่นน่ะทางบ้านหลวงปู่ทางจำปาสักคงไปพุ่นน่ะ เออ เอาเอาพี่น้องสาธุร่วมกันให้กำลังใจส่งถวายกำลังใจดังๆสามครั้ง สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ให้ลูกหลานได้ด้วยได้สามสิบล้านเบอร์สุขคนในเด้อปู่เด้อ ไม่ดีไม่แห้ง แก้วคลาดปลอดภัย ขอโชคจะส่งไป